ครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำและก็ทดสอบก่อนส่งสำหรับเตาขนมครกรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับ น่าใช้ทนทานนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินประหยัดกระเป๋าด้วยนะครับ เตาทำขนมครกนี่ครับของร้านตลาดไทยแก๊สสามารถทำเตาขนมครก เตาขนมครกสิงคโปร์นะครับ เตาขนมไข่ แล้วก็หอยครก ก็ในเตาตัวเดียวกันนี่แหละครับ สามารถสร้างสรรค์ทำได้หลายอย่างนะครับก็ดูรายละเอียดใน ในคลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็มีทาง Facebook ทาง YouTube และก็ทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหลังการขายนะครับ คุณลูกค้าโทรเข้ามาเบอร์นี้ก็จะคุยกับผมโดยตรงนะครับ เราก็จะได้แก้ไขปัญหาปัจจุบันทันด่วนให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ เชิญครับ มาดูเตาขนมครกรุ่นประหยัดนะครับ อันนี้รุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับ เหมาะสำหรับที่คุณลูกค้าซื้อไปเพื่อจะไปทดสอบแป้งก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า แป้งลงตัวแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ ทำเพื่อไปค้าขายได้เลยเนี่ย เราก็เพิ่มใช้เพิ่มจำนวนเอานะครับ โดยที่ว่าเราจะแปลงจะแปลงข้อต่อให้นะครับ ให้ต่อเป็นพ่วงสองตัวสามตัวสี่ตัวได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นรุ่นประหยัดนะครับหนึ่งหัวเตานะครับ ก็เหมาะสำหรับทำหอยครกก็ได้นะครับ ทำหอยครกแล้วไปทอดนกกระทาไข่นกกระทาได้เลยนะครับ ก็คุณภาพเราก็เต็มคุณภาพอยู่แล้วนะครับ เราก็ให้ตาไก่นะครับ เบ้าขนมครกตาไก่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับ มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ แล้วก็เตาตาไก่ด้านในนะครับ เราที่เราจะเน้นตาไก่อย่างเดียวนะครับ ก็ราคามันก็สูงอยู่ตาไก่ แต่ว่าเราชอบเรื่องคุณภาพนะครับ นะครับ ไฟก็จะสวยตาไก่เขาไฟสวยอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ก็โฆษณาให้เลยนะครับของตาไก่นะครับ เพราะว่าไฟเขาสวยสังเกตไหมครับ ไฟจะออกสีฟ้าสวยเลยนะครับ ออกสีฟ้าสวยนะครับนะก็น่าใช้นะครับ ซึ่งเตาบางยี่ห้อเนี่ย ไฟเนี่ยจะออกไม่เสมอนะครับ ไม่ออกทุกรูนะครับ สังเกตนี้ตาไก่นี่เราจะออกทุกรูเลยนะครับ ก็คุณลูกค้าครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ เรายินดีส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับนี่เป็นเตาทำขนมครกรุ่นประหยัดนะครับ ประหยัดแก๊สด้วยนะครับ ให้ความร้อน ดีนะครับ เวลาที่จะติดนะครับ เวลาที่เราจะติดไฟเนี่ย ถ้ามีแผ่นกระจายความร้อนนะฮะก็ผมแนะนำให้ ให้จุด ให้จุดตรงกลางก่อนนะครับพอจุดเสร็จแล้วนะครับ อ่าก็เอาแผ่นวางแล้วก็ค่อยมาเร่งข้างนอกนะครับ นะให้มาเร่งข้างนอกนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่ไม่บึ้บนะครับคือไอการบึ้บหมายความว่าถ้าเรา เอาวางปุ๊บแล้วก็จุดเนี่ย ถ้าเกิดปืนเนี่ยจุดปุ๊บมันยังไม่ติดเนี่ยแล้วแก๊สมันสะสม พอสะสมปุ๊บเราจุดครั้งที่สองเนี่ยไฟมันก็จะปุ๊บเราก็จะตกกระจายนะครับก็แนะนำให้เปิด เอาเบ้าออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางนะครับก็คุณลูกค้าครับถ้าสนใจเตาทำขนมครกเกรด เอ คุณภาพนะครับรุ่นประหยัดนะครับเรามีทั้งรุ่นสแตนเลสด้วยนะครับ นะครับมีรุ่นสแตนเลสนะครับแล้วก็รุ่นประหยัดรุ่นนี้นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สที่เบอร์โชว์นี่นะครับขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาชมแวะเข้ามาดูครับสวัสดีครับ